สวัสดีสวัสดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับຂ้าระจຈาเสร็เก่าสร็เคยเนาะกับสมสุขมื้อนี้เฮาก็สิมาแนะนําวิธีการใส่โปรแกรม After e f f e c t เพื่อสั่งอ่า ตัว้ังสืคล้ายๆกับตอนที่เยาพิมพ์เนาะคล้ายๆคร์พิมพ์คีย์บอร์ดเนาะในเทา่ยมีวิธีการแนวใดเนาะเขามาเห็ดไปบางควากันเนาะให้พวกน้องเปิดโปรแกรมของพวกน้องขึ้นมาเนาะอ่าบอว่าสิเป็นเวอร์ชันไหนในนี้เราจะใส่เป็นเวอร์ชัน After Effects CC 2018เนาะหลังจากพวกน้องเปิดโปรแกรมจะได้หนะ้าตานี้ขึ้นมาแล้วให้พวกนอกก้องกดที่บล็อกนี้เนาะเอฟอ่าโปรเจกต์เนาะนี่คือแหนมเนาะหลังจากนั้นคลิกขวา เดือกคำสั่ง New Composition เนาะในนี้เราจะกำหนดอยู่เป็น10ฟแต่เราจะเดือกเป็นสีเป็นไว t e กดโอเคหลังจากนั้นเทาก,ก็กดโอเคอีกอันนี้เป็นคำสั่ง After Effects Present หลังจากพวกงนอกไลนนาตานี่เนาะไลนนาตานี่ขึ้นมาให้พวกงนอกกดที ตัว T เนาะกลายตัว T เนาะหูกลายตัว T กดเข้าไปคลิกที่ Background เนาะเลือกสีเนาะแล้วก็เลือกฟอนต์เนาะเฮาจะฟอนต์ไปได้ในนี้เฮาจะเอาเป็นอ่าใส่เส้ทาง OT เขาพิมพ์ลงไปเนาะอ่าพิมพ์ลงไปจะเอาเป็นภาษาลาวเนาะสบายดีเอ่อทุกคนเนาะเฮาก็ได้อยู่ประมาณแบบนี้ หลังจากที่เฮาไล่แบบนี้แล้วให้พองนอกมาเลือกที่คำสั่งเอฟเฟกต์แอนด์พิเซนเนาะให้พิมพ์คำว่าถ่ายเนาะนี่พิมพ์คำว่าถ่ายให้พิมพ์คำว่า t y e p เนาะเฮาจะได้อน้าตาแบบนี้ให้พองนอกเลือกที่ถ่ายไวเตอร์เนาะคลิกใส่เนียนไว้เนาะคลิกใส่เนียนไว้ให้วางใสน่นี่เนาะ หลังจากที่เขาวางแนวอ่ามันจะบาปรากฏดตัวหนังสือขึ้นมาเนาะของน่องมาต้องตกใจเนาะของน่องมาต้องตกใจแด้วให้เลือกเอา,า,าเอฟเฟกต์นำเข้ามาเนาะดับเัตลคลิกเอาเอฟเฟกต์เข้ามาอินพุตนิ้นไว้กดใจนิ้นไว้เรือดลงมาแล้วเากดดินเบิง้งเนาะกดดินเบิง้ง โปรเจกต์เราเนาะเขากับเดือนนี้มาเอาไว้เอาไวซัมนี่ในกระเดือนนี้มาแฮร์รเพแคนซี่ในเขามาลองอ่าไมนี่เขาก็ได้อยู่ประมาณนี้สำหรับเอฟเฟกต์สำหรับเอฟเฟกต์ของเขา เอาลองดินเบิง้งในเทาก็ได้อยู่ประมาณนี้เนะาะสำหรับสำหรับขั้นตอนในการสร้างเอฟเฟกต์เก๋ๆกตอนที่เอาพิมพ์เนะาะถ้าว่าพวกนอกยังบ่ทันเข้าใจเนะานกะก็สามารถคอมเมนต์ มีขั้นตอนในทางเฮาบอกผิดพลาดหรือว่าเ็ผิดพลาดเนาะเฮาจะขอโทษหมู่เพื่อนในการน้องๆเนาะ,ะมายัางที่นี่เดีวกาขอให้พวกน้องฝากกดติดตามในกับหมู่เพื่อนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ทางเฮาเนี่ยทางเฮาเจี๊ยบิปใหม่ๆออกมาเนาะมาวอนนี้เฮาจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจ